วันนี้เรามาทำอะไรครับ
มา สวน ที่ ฉัน
อ่า
เอง
สวนอยู่ที่ไหนเอ่ย
น้ำชัยเขต
สนามชัยเขตนะครับ อ่ะ เราจะมาดูหอยกับแหนที่ พี่เขาเอามาเมื่อวันก่อนนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง และ
ที่แกไปซื้อเพิ่มอีก
มันจะอยู่หน้าตาเป็นไงเนาะ
แกก็ไปซื้อเพิ่มอีกนะ
จะเยอะจะน้อย นะซื้อเพิ่มมาอีก
เออ
เยอะไหม
เยอะ
คิดว่าเยอะขนาดไหน
เยอะกว่าของเรา
เยอะกว่าของเรา
เออ
อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันไหมวันนี้
ไป
ไป โอเค งั้น ไปดูเนาะว่าจอกแหนกับหอยที่เอามามันจะเป็นยังไง
แหนบ่แม่นจอก
เออ แหน แหนแดง อ่ะ
อยากว่าก็ว่าว่าถือ
โอเคนะ แหมไหนคนพูดถูกไหนพูดหน่อยสิ เอา เห็นอะไร
ว่าเป็นเห็ด
ไหน
แหนแดง
แหนแดงอะไร
อันซัลล่าไมโครฟิลล่า
เออ ชัดเจน อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเค ไป
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาบุกสวนพี่ชายค่ะจากวันนั้นที่พี่ได้มาเอา หอยแล้วก็แหนแดงไปนะคะเราก็จะมาบุกสวนนะคะอันนี้เราก็จะดูมาพามาดูรอบๆสวนก่อนค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง นี่นะคะ อยากจะรู้ว่าอยู่ที่ไหนอยู่ที่ สนามชัยเขตเองค่ะ ไปไปดูกันเลยค่ะ อันนี้นะคะคือบริเวณสวน ไกลแท้ หัวตะเคยมาเที่ยวแรกเนาะก็เลยบ่รู้ว่าจังไหน อันนี้โอ้บักม่วงออกดอก อุ้ยมีมาค่ะวันนี้เราเจอ เจออะไรรู้ไหม เจออาหารคุณภาพเป็นอาหารชั้นสูงค่ะไม่รู้ว่าจะมีไข่หรือเปล่า ไม่รู้ช่วงนี้ต้องเป็นแม่เป้งโอ้ยห่างห่างหาขวดดาบเลย เอาไง รังนี้ โอ้ยห่างอีกแล้วมาพี่มาพี่ โอ้ยมันมันมันเลยมันมันเลยหน้าแล้วมันเป็นแม่มดดำหมดแล้ว ไม่ใช่มดแดง ไปตัดเก็บของมดแดงอีก ยุงเยอะ ใบยะนางก็เยอะ ใบหัวยะนาง นี่อันนี้มันมันเทียนนี่หว่า เนี่ยเครือมัน
ไหน
นี่
เออ
จากเรามันเทียนน่ะ
รู้จัก
เนี่ย
คอนตะปุ่มตะปำตะปำ
เครือมันเทียน กว่าจะขุดกว่าจะได้กินแล้วลึกมาก
ตามไปเลยครับ ไปดู อ่ะ พาไปดูหน่อยแล้ว
อยู่นะครับ
หิวน้ำ
เออ
อ่ะ เดี๋ยวเขากินน้ำก่อน ไป โอเค ไหนอยู่ฝั่งไหน
อืม หาอย่างละตาเลย
โอ้ย อ่ะ โอ้ สะใหญ่ เป็นไง
เมื่อย ย่างหลาย
อ่ะ เป็นไง มาเจอแล้วเป็นไง
โอเค ดี very good ไหนวะพี่แก้ว เธอตอนที่เราเอามามันก็ประมาณนี้เนาะ
อืม
แต่ของเราคือมันมันแตกออกอ่ะ
ตึกเลยเลยต้องย้ายไปนู่น
มันต้อง มันต้องไอ้นี่ออกอีกอยู่เนี่ยค่ะ
แต่แบบเนี้ย ช่วยกองเขาอยู่กันอย่างนี้
อืม แกก็มาอย่างนี้ทุกเย็น
มามั่งไม่มามั่ง
หนูนึกว่าแกจะเอาลงสระเลย ไอ้น้ำนี่ปั๊มมาเลยใช่ไหมคะ
ใช้ปั๊มเนี่ยปั๊ม เยอะแยะเนี่ย
เนี่ยอันจังสนาไงเดี๋ยวมันสิแห้งตาย
แต่ก็หากก็ถืออยู่แต่มันสิบ่ขยาย แต่ว่าตายหรอก
แต่มันสิบ่ขยาย
แต่ว่าแต่ว่าเขาทาซื่อ หากมันถึงอยู่
เนี่ยเริ่ม เริ่มแดงแล้วก็จังค่ะ เริ่มแดงนี่มันสิขยายเนี่ยเนี่ย
อืม
แต่มันบอนนี่
บ่มันเรื่องส่วนหลายเขาบ่ได้เฝ้าดอก มันก็สิขยายมันเอง
อืม
แต่ว่าตัวนี้กาว่าทำไหนมันเค็มมือบ่เค็มตัวนี้
อืม
ทำพอปุ๋ยมันหลายอยู่แล้วมันน่ะ แต่ว่าคันเฮาใส่ว่าเป็นมันสิหนักไปทางหนักมือพร้อม
อืม รอบนั้นตายบ่ติดเดียวมา
ยังบ่ทันตาเบิดอีบอลนั่นไปเบิ่ง มันสิเห็นอันนี้น้อย อันนี้น้อยที่แทรกๆนะ
บ่ได้บ่พี่อะ
อืมเชี่ยเบิ่งอันนี้น้อยที่แทรกๆอ่ะ เห็นอันนี้น้อยที่แทรกๆอยู่เห็นบ่
อันนี้บ่ เออ
ดำๆนั่นแหละ ผสมมาดำๆที่มันแทรกๆเป็นดำๆเนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
แสดงว่าอ๋อเราก็เลยเปลี่ยนน้ำออกแม่นบ่
เลยเอาเรียกเอาเอาน้ำเปลี่ยนออก นั้นบ่เค็ม
แสดง แสดงว่ามันเค็มอ่ะ
แต่มันก็สิบ่ตายหรอกแต่ว่ามันก็ตายไปเติบแล้วนะ
อืม
มันอยู่ไปเติบ
แสดงว่ามัน
มันมีสองเรื่องอันหนึ่งคือพอมันมาเขามาใส่ตอนเย็นมันก็เลยเหี่ยวหน่อยหนึ่ง แต่อีกอันหนึ่งไอ้
มาเราใส่เลย
เอออันนี้ชุดเนี่ยมาเราใส่ได้แต่ของตัวมันบ่ได้มาใส่เลยเด้
อืมมัน
เขามาใส่ตอนค่ำเรามาถือกับเค็มมันเลยพองกันเลยปะเนี่ย
เออมันก็เลย
เลยเข้ากันเลย มันเลยอยากเหี่ยวมาเมื่อหลังก็เห็นเขียวๆดีเด้ถ้ามาเบิ่งใกล้ๆเนี่ย
อืม
มาเบิ่งใกล้ๆนี่เป็นแค่เนี่ยเนี่ยตายมันบ่น่ะ
อืม
อ่าตายแต่ว่าตอน
มันมันเหี่ยว
นี่แต่ว่ามันก็มันก็ยังเหลืออยู่นี่นิดหน่อยอยู่ แต่ว่าตายเบิดน่ะนะแต่กับ
อืมมันเค็ม
กันยังเหลือเสื้ออยู่ยังไปได้อยู่
มันเค็มแล้วมันเฉา
อืมเข็มเรามันเฉาถูกต้อง แต่นี่ยังฟื้นหรอมั้งเนี่ย
ฝืน
สภาพนี้ว่าเป็นหนังเนาะได้เนาะ
อืมได้อยู่ได้อยู่
อืม เดี๋ยวจะเดี๋ยวน้ำจุลินทรีย์ให้
นี่เลยทักเพราะมันเนี่ยเนี่ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งของคนที่ไอ้ทักบอกว่ามันใหญ่
อืม
มันจะจับออกมาตรงนี้เนี่ย
อืม
อ่ะตั้งตัวนี้เนี่ยจับเราก็แตกแล้วเห็นไหมมันก็สิแตกแตกเหลือตัวน้อยๆทำนี่
อืม แตกแล้ว ไม่เกี่ยวไม่แตก มันเปลี่ยนหน้ามันเลยมีขยับมามันเป็นที่นะ
อืม
ขยับเปลี่ยนหน้ามา
แตกแล้วมันมันสิเหลือตัวน้อยๆมันมันถึงสั้นอืม
อืม แล้วมันก็แตกต่อได้อีกเนาะ แต่ธรรมดาถ้ามีก็ถือว่าแน่นแล้วแต่ว่าแต่ว่าเขาก็ต้อง
เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยแตกออกอีกเนี่ยดึงออกจังซี่เนี่ย
แต่ว่าเขาเขาเห็นบอลท่านแล้วเดี๋ยวสิขยายอีกอยู่ ไปไปสร้างพยางเขาไว้
อืม
ร้อยผืน
อืม
ตัวเนี้ย ไปตั้งไว้ลอยกินแม่นี่นะ
เนาะ
ครับ แยกไปเลยเดี๋ยวค่อยล้าง
หรือจะล้าง
ว่ามันมีหอยคันอยู่ข้างในครับ
อืมจะล้างไง
โดนเลยนะครับ
เขา ใส่สายไว้แล้วล่ะแต่ยังดูดน้ำไม่ได้
ครับล้างตอนนี้กลัวมันอันนี้
เออมีสายยางอยู่ สีดีด้วย
เนี่ยคือหอยปัง
บอนี่คนที่ใส่เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้คือหอยปัง
อ่าบอนี่คนที่ใส่เท่าไหร่
อันใด
ต้องแยกอีกเป็นบอหนึ่งเนาะ
เออแย่แย่อีกจากบ่อหนึ่ง
อืม เอาลงนี่นะ
อันนี้ ลงเลยบ่
เอาลงเดี๋ยวค่อยคัดอีกทีนึง
เนี่ยตัวใหญ่เด้เนี่ยว่ามันตัวน้อยเด้เนี่ย
มันกับมีลูกมันกับมีลูก โอ้ยมันกับมีอันนี้กับแง่กัน เดี๋ยวทำแบบง่ายดูแล้วกัน
โอ้ยน้อยกว่าน้อยกว่าอยู่
งั้นเอาลงนี่ละลงอีกก่อน
เอาลงไว้นี่เด่นบ่
ต้ม อืมอืมเดี๋ยวค่อยเห็ดบอยเพิ่มอีก จังซี่ก็ได้อยู่ มันกินเนี่ยมันกินไอ้จอกเขาได้มันบ่
แม่นกิน
อืมมันไม่ยังกินก็ต้องกินจอก
ตัวใหญ่สุดกันบ่ได้เอามาให้
เออเอาลงไว้นี่แหละ
เนี่ยมันใหญ่อยู่ด้วยเนี่ย
อืม เดี๋ยวตัวแย่ก็จะคอยจับแยกออกไป
เนี่ยไอ้ทักตอนนี้ ตอนนี้มันกำลังสางเนื้อเนี่ยอีกอาทิตย์หนึ่งมันสิสางเปลือกน่ะ
อืม อืมเนี่ยเอาลงไว้นี่แหละ
เนื้อมันเต็ม
อันนี้เห็ดง่ายๆเห็ด ไม่ต้องลงทุนหลาย ขายมั้ย
ได้อยู่
อ่านะครับผ้ายาง
ไม่เออเนี่ยตัวไอ้นี่ไหม
อ๋อให้มันเกาะได้อยู่ครับได้
ก็ช่วยมันได้นะมันจะไม่ต้องเหนื่อยเนาะ
ครับ ให้มันมีที่พักน้ำหน่อย
อ้วนแฮงทักตัวนี้
อืมแต่เราก็มีตัวนี้ด้วย
กัน
มันก็ไม่เป็นไรมันก็หลบไปหลบมาได้เนาะ
เดี๋ยวรอบหลังหันมาไหมเดี๋ยวเอามาไหม
อืม
อันนี้สักนี้ก่อน
บอกว่าเนี่ยล้อพอพันไม่พันละตลอดเนี่ย คันมาก็พอพันไม่พันเดี๋ยวไปเกาะ
เออ พี่
เกาะ
พี่นี่แล้วแล้วแล้วบอกว่า
แหน่น่ะ พันจากบาทก่ะ
พี่พี่แล้วสิเอาบ่
อืมถ้าเพื่อนโอนเงิน
เออ
พันจากบาท
มึง พันหาที่บาท
อืม
เห็นเห็นเขาเปิดประมูลอยู่หาสิบ
มันมันมีเงินโอน เลี่ยงเฉพาะหมองหลังเนี่ยนะครับ
อืม
ขยายมึง
นี่ไอ้ทักโอนไปเขาเลย
บ่บ่ให้การหามึงโอนให้นะการมีเงินบ่
บ่ในธนาคารบ่มีจักบาทเพราะว่ากันเอาไปลงทุนเบิด
อืม ถ้าครับบ่มีก็สินั่นนะ
กันเอาไปลงทุนเบิด
แล้วจะโอนให้
ไม่ใช่หนูค่ะ น้องเขา ที่นี่ถ้าถ้ามันใสนี่มันมันมันจะแดงเร็วอยู่เนี่ยค่ะ
อันนี้หนูจะใช้ได้แล้วอันนี้หนูจะปอก
ถังซันวิชแกบอกทำไว้เป็นถังซันวิชเลย โอ้ แดงแล้วนี่หว่า
อันนั้นมันหลายวันแล้วนานแล้ว
อันนี้คิดไว้ สามสี่มือแล้วนี่
หืม
อันนี้กรอกไว้นี่
บอกว่าเอาซ้ำนี่แหละว่าอะไร
ฮะ
ว่าอะไรอะซ้ำนี่
เพราะว่านี่กรอกเขาเปิดเลยนี่ได้นี่ เอาขวดมากรอกเอาอันนี้ถังข้าวแกงทั้งหมดเลย เอาอยากให้เอามูนี่ไปเพราะว่าตัวเขาต้องเอาไปเพราะว่าเพื่อนเขาที่ใส่หัวผักม่วง อันนี้มันมาท่านนี่ ว่าท่านได้เป็นมาไหน ก็เอาไปเนี่ยนี่ มันมาท่านเป็นมาไหนเนี่ย
อันไหน
อันนี้มาท่านได้เป็นมาไหนเอาไว้ไปเลี้ยงต่อแต่ว่านุ่นเป็นเราเขาจะได้ไปใส่หัวตกม่วงอยู่
บอกกันเอาโตเป็นนี่แหละกันว่าเอาเป็น
มองมาเข้ามาว่าเป็นนี่หมายความว่าอันนี้มันบ่ท่านได้ อันนั้นเขาไว้แพงไว้ถึงหัวตกม่วง
อันไหน
ในชุดเนี้ย
บอกกับซ้ำนั่นแหละกันเลยเอาไปเป็นหัวเชื่อซื้อๆกันไม่ได้เอาไปไหล
อ๋อเป็นหัวเชื่ออันอันเดียวพอละก็นะ เราเอง
ทำส้มแบบนั้นนะ
อืม
เอาขึ้นเหี่ยวอ่ะ
พอแล้ว
โอ้ย เหี่ย อย่าจือ
บ่เป็นหยัง เนี่ยบ่เป็นหยัง
เป็นตาเฮ็ดอัน ทำไมถึงเลยแต่
หน่อไม้ส้ม
โอ้มันถึงเหี่ยว อันฟังคุณกับฟังพี่ฟังเดี๋ยวมันหลายกว่ากัน
บอกให้คนมาจับเลย
ฮะ
ลงมาเพราะว่ามันอยู่ทางไหนนะสุพรรณกับเขา
ไหนดูหน่อยสิ
นี่ วันนี้หลามาหนีนะ
อะไรมา
ฮะ ที่ยังก่อน
ความหมาย
อืม เอาไปวางลงใครจะเอาไปแกงก็เอาไปเลยนะ ไม่สิบ่เธอ
อืม
มันกันสิเก็บใบยะนางนี่หนีไปน้ำ
ก็ผมหนาว
บัว
อืมว่ากัน
บัว
ไม่ได้ให้มันจะเป็นอย่างนี้
โอ้ห้อยตัดไปแล้วนั่นแหละทักห้อยตัดก็โดนเนี่ย ห้อยคนตัดไปก็โดนแล้วเนี่ย
อืม
เลยไปเอายุ่งทางคุณ นั่นเดียว ห้อยคนตัดมาเหมือน